By
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็บอกว่าเรามีโอกาสที่จะพบเจอฝนในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ถูกไหมคุณกวง
ถูกต้องครับ
ในอิทธิพลของพายุที่จะเข้ามาแต่ถึงแม้เขาจะไม่ขึ้นพัดผ่านเข้าฝั่งไทยเพราะเขาจะไปทางเวียดนามแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไปช่วงอากาศที่มันจะมีฝนมันจะไม่โดนเพราะเราหน้าฝนไง
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือใจอะเวลาฝนตกห่วงภาคเหนือ
อือฮึ อา จริง
เพราะ LINE Alert ยังเตือนอยู่เลยเพชรบูรณ์หรือแม่แจ่มหรือหลายๆจังหวัดนี่
ปีนี้หนักนะอืม
ปีนี้ดูหนักนะ
ใช่ครับ
และอีกจุดหนึ่งที่เริ่มห่วงคือนอกจากห่วงที่ภาคเหนือแล้วห่วงน้ำที่ไหลลงมาฝั่งของแม่น้ำกกหรือแม่น้ำอะไรสารพัดอ่ะ
อืม
คือตอนนี้ลงอ่างทองอยุธยาเขาบอกให้เตรียมขนของ
อา ใช่
อยุธยาไม่แน่ใจว่าตรงไหนแหละแบบเพราะว่าถ้าเราเคยไปอยุธยาแล้วเราล่องเรือเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
บ้านอยู่ริมน้ำเยอะมาก
บ้านริมน้ำแล้วจะมีคราบและมีรอย
อืม
บ้านเขาปลูกสองชั้นก็จริงแต่เราจะเห็นเลยบางบ้านเนี่ยรอยขึ้นไปอยู่ตรงชั้นสอง
อือฮึ
บางบ้านรอยอยู่ชั้นอ่าตรงร่องร่องร่องรอยเขาว่าจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งครึ่งหนึ่งก็มีแล้วแต่ความสูงของบ้านแต่ยังไงมันจะมีคราบกระทั่งร้านอาหารที่แบบไปทานอ่ะเขาก็บอกว่าปีที่ท่วมหนักๆอ่ะ
อืม เต็ม
อยู่ๆเอ่อเรียกได้ว่าชั้นหนึ่งเขาหายไปเลยดีกว่า
อืม
เขาต้องขึ้นไปอยู่ชั้นสองอ่ะคือคือทั้งที่เขาเป็นเมืองริมน้ำนะ
อืม
อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองที่ติดแม่น้ำ
ใช่
บรรพบุรุษอยู่กันมาตั้งนานอ่ะ
ถูก
เขาอยู่กันได้อะ
อืม
แต่วันนั้นน่ะมันมันไม่ไม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงเสร็จย้ายมาห่วงกรุงเทพต่ออีก
อ้อจริง ถ้าฝนลงมาอีกนะ
เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมันทำให้เราต้องห่วงกรุงเทพ
อืม ใช่
คือถึงใครจะบอกว่ามันไม่ได้มีคนเสียชีวิต
อืม
จริงมันไม่ได้มีใครเสียชีวิตแต่ความเสี่ยงของสิ่งปลูกสร้างที่มีผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมันแบกรับความเป็นในชีวิตของเขาสภาพจิตใจเนี่ย
ใช่ อืม
ไม่ปกติคุณผู้ฟังถ้าเราจำมันได้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาที่แผ่นดินไหวอะ
อือฮึ
คนที่อยู่ตึกสูงวิ่งตาเหลือกเลยนะ
อา ใช่ ๆ
แต่ไม่ได้ดูแคลนเลยนะว่าคนที่วิ่งตึกเตี้ยไม่วิ่งตาเหลือกก็ตาเหลือกเหมือนกันเราวัดความกลัวและความเข้าใจและการจัดการกับอารมณ์ด้วยความสูงของชั้นที่อยู่อาศัยไม่ได้
อืม ใช่ ๆ
บางคนอยู่สูงมากไม่เป็นไร
เนี่ยบางคนชิลกลับเข้าห้องไปนอนแล้วอืม
บางคน เอ่อแต่บางคนอยู่เตี้ยๆก็เป็นมีเพราะสภาพของคนแต่ละคนไม่เท่ากันถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ ๆ
เพราะฉะนั้นในขณะที่เขาจะต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
อือฮึ
ถึงบอกยังคงยืนยันเป็นห่วงแพทย์พยาบาลแต่ที่หนักกว่าคือคนไข้
ครับ
คือแพทย์พยาบาลเนี่ยก็ต้องห่วงอยู่แล้วแต่
อืม
รู้ว่าเขาอึดอะแต่แต่เขาต้องเข้มแข็งอีกกี่เบอร์ไม่รู้แต่ในขณะเดียวกันคนไข้อะ
อืม อืม
ป่วยอยู่แล้วอะแล้วพอรู้ว่าตรงนั้นมันทรุดอะ
อืม
เป็นใครใครไม่กลัวถามว่าถ้ามันมีเหตุที่ห่วงอ่านคุณผู้ฟังห่างจากบ้านเราไปสักห้าร้อยเมตรที่หลุมทรุดขนาดนั้นอะเอาจริงๆเรากังวลไหม
อืม กังวล หลุมใหญ่ขนาดนั้นกังวลนะครับ
ถูกไหมแล้วเมื่อวานมันสไลด์ลงไปตั้งกี่หน
อืม ใช่
สไลด์ลงไปตั้งกี่หนนะคะก็
อืม
แล้วเห็นบอกว่าวันนี้หน้าบุญรอด ก็มีเอ่อซุดนิดแบบเหมือนมีน้ำปริ่มๆนะ
อืม น้ำเอ่อขึ้นมา อืม
ซึ่งมันเป็นน้ำเอ่อคล้ายๆตอนตีห้าหรือหกโมงเช้าของเมื่อวานหรือเปล่า
อือๆอือฮึ
อันนี้คงจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งหวังใจว่านะคะ
อืม
การแก้ไขในเบื้องต้นเพื่อป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นอีก จะทำได้และวิเคราะห์กันได้รวดเร็ว <coughs> และปลอดภัย
อืม
และที่จะต้องตามมาแน่นอนล่ะค่ะการเร่งแก้ไข และที่เพิ่มเติมคือการแก้ไขนั้นต้องประกอบไปด้วยการศึกษาแล้วแหละ เพื่อที่จะดูว่า ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
จะไม่ให้มันเกิดซ้ำได้อีกไหม
อืม ไม่ให้เกิดกับที่อื่นด้วย
ใช่แล้วก็ที่เกิดแต่ที่มีแนวโน้มจะเกิด เราสามารถใช้นวัตกรรมอะไร
อืม อืม
เทคโนโลยีอะไรเข้าไปช่วย เพราะว่าเราไปดูงานกันเยอะนะคะ
อืม ใช่ครับ
เราดูงานต่างประเทศกันเยอะมาก เราไปดูงานญี่ปุ่น
โอ้โฮ
เยอะเยอะเรา
คณะใหญ่เลย
เราไปดูงานอเมริกา
อืม
เราไปดูงานอังกฤษ ในขณะที่ประเทศอื่นเขาซ่อมพื้นถนนสวบสวบสวบเขาซ่อมเร็วใช่
อืม
ขนาดถนนเขาดูโบราณแต่เป็นโบราณสมัยใหม่
อืม
เขาสามารถเอาบล็อกใส่ปรับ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 
อืม
หรือทำอย่างคล้ายๆบล็อก นั่นคือไปดูงาน แต่ทำไมเราไม่ได้งานที่เจริญขึ้นเลยอะคะ
อือฮึ
ถูกป่ะพี่กวง
ครับใช่
อันนี้เราก็เรียนตรงๆ
อืม
ในฐานะที่เราเป็นประชาชนที่เสียภาษีถูกไหมคะ
ครับ
แล้วเราก็ใช้ถนนอย่างจริงจัง เราก็ต้องเรียนตรงๆว่าไม่ทราบท่านไปดูงานกันที่ไหน
ถูกต้อง
ตอนดูงานท่านดูในร้านอาหาร
อืม
หรือท่านดูแหล่งท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดูนะ
อืม อืม
งานยังไป แต่เปอร์เซ็นต์ที่ดูน่ะสัดส่วนน่ะจัดพายออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ท่านดูงานกี่เปอร์เซ็นต์ของเวลาที่ท่านไป
อืม
สงสัยไปแล้ว jet lag
อืม
ปรับตัวไม่ได้ไง
อ๋อ
ไปถึงก็เลยอึกอัก อึกอักจะปรับตัวไม่ทันไง
อืม กำแพงทางภาษาหรือเปล่าครับ?
อ่าเรามีไกด์นะ
อ๋อ ลืมไป
เราก็มีไกด์
ว้า
เราจะไปมีกำแพงภาษาอะไรไกด์ก็คุยไปสิ
อืม อืม
แล้วก็จ้างไกด์แล้วน่ะ
อืม
ถูกป่ะ
จริง
แล้วแต่ละคนที่ไปในการศึกษาดีด้วยนะ
ๆนั่นไง
จบสูงเลย
อืม
พูดเองก็รู้เรื่อง
อืม
ถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
แต่เนี่ย หลุมบ่อก็เท่าเดิม
อืม
ใหญ่กว่าเดิมด้วย แต่ทั้งหมดเราไม่โทษกัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นองค์ประกอบที่มันเกิดจากการทรุดของหลาย ๆ อย่างมันมีทั้งน้ำที่ท่วมขังนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างเลยนะคะ
อืมใช่ ๆ อืม ครับ
ใด ๆ ก็แล้วแต่ แต่มันจะได้เห็นสักทีว่าเออประเทศอื่นเวลาเขาค่อย ๆ ซ่อมอ่ะ เขาซ่อมช้า แต่เขาซ่อมชัวร์
อืม อืม
และในหรือในขณะที่เขาดูซ่อมเร็ว แต่มันมีเหตุและผลทำไมเขาถึงซ่อมเร็ว อันนั้นพื้นที่ไม่เหมือนกันเราจะไปเลียนแบบก็ไม่ได้
อืม
หรือเรามัวแต่ไปดูงานประเทศที่มันคอร์รัปชันวะ หรือยังไง แต่เขาคงไม่มีใครแสดงออกถึงการคอร์รัปชันให้ดู
จริง
ถูกปะ
อืม
เราเปลี่ยนจากการซื้อเสาที่สวย
อืม
มาเป็นซ่อมพื้นให้แข็งค่ะ เสาเราแค่มีไฟพอ
อืม
ไม่ต้องสวย
ใช่
เอาไม่เอาใช้งานทน
อา เน้นประโยชน์ใช้งาน
ทนส่องสว่าง
อืม อืม
อันนั้นค่ะ และพื้นถนนไม่ทรุด
อืม
อันนั้นคือแกนหลักของการต้องการถนน
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ไม่ได้ต้องการปีกนก
อืม
ถูกไหมคะ ไม่ได้ต้องการจรวดมิสไซล์หรือไก่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ <chuckles> เครื่องบิน เครื่องบิน เอออืม
เอออะไรอย่างนั้นนะพอเธอแม่อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
อืม ครับ
ความสวยเก็บไว้ดูอย่างอื่นค่ะ เราต้องการความถนนที่คงทนหรือป้ายรถเมล์ที่นั่งได้จริง
ใช่ อืม ใช่
ไม่ใช่ปูนมาครึ่งขา
อืม
อะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ
ดูงานดูให้ถูกประเทศ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ดูตัวเองดีกว่าตอนนี้ว่าคุณเป็นคนนอนกรนหรือคุณเป็นคนน้ำลายยืด
อืม
คุณผู้ฟังก็ส่งมาในขณะที่ว่าไม่ทั้งกรนไม่ทั้งน้ำลายยืดโหเจ๋งว่ะ
อืมดีใจด้วยครับ
แต่นอนกัดฟัน
อา
โอ้อาจจะต้องใส่ยางอ่ะ
อืม ๆ
เขาบอกว่าไม่เคยรู้ตัวจนไป outing อ่ะ
แล้วเพื่อนทัก
นี่ไง
อืม
เพราะชีวิตโสดข้อเดียวของคนชีวิตโสดที่ดูน้อยกว่าคนอื่นที่ดูแบบนั้นเราจะไม่รู้ว่าการนอนของเราเป็นสไตล์ไหน
ครับ
เพราะเราไม่มีคนบอก
อืม
แต่เราไม่แคร์ก็ในเมื่อเรานอนคนเดียว
อืม
เราจะไปแคร์ใคร
ใช่
เราจะหมุนเป็นนาฬิกาก็เรื่องของเรา
อืม อืม
เราจะน้ำลายย้อยจนต้องเปลี่ยนหมอน
อืม
ก็เรื่องของเรา
ใช่
ถ้าเพื่อนมาถามว่าทำไมนอนน้ำลายย้อยอ๋อนี่คือน้ำลายหมา
อืม
แล้วเพื่อนถามหมาอยู่ไหน
อืม
หมาอยู่ในปาก
<chuckles>
แล้วค่อยๆไล่ไล่ไปอีกทีถูกไหมเขาบอกว่าถ้าเหนื่อยมากๆก็จะมีน้ำลายยืดบ้างค่ะพี่อ้อมแต่ไม่นอนกรน
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่คนของเราจะนอนน้ำลายยืดแบบพี่กวงเลิศอยู่นะ
อืม
ซักหมอนบ้างนะเรานอนน้ำลายยืดเนี่ย
<chuckles> อืม
เขาบอกนอนน้ำลายไหลอาจจะไม่เป็นอะไรถ้ายังเป็นทารกแต่เมื่อพูดถึงผู้ใหญ่การตื่นขึ้นมาพร้อมกับคราบน้ำลายอาจเป็นสิ่งที่น่ารำคาญและค่อนข้างน่าอายโดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้นอนคนเดียวนั่นแปลว่าถ้าคุณนอนคนเดียว
ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอาย
อืม
เพราะคนที่เห็นมีแต่ใครผีบ้านผีเรือน
เห็นเราเอง อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ซึ่งผีบ้านผีเรือนเห็นเราน่าเกลียดกว่านี้เยอะอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เราทุกคนนอนน้ำลายไหลบนหมอนของเราในจุดหนึ่งหรือมากกว่าหากคุณพบว่าน้ำลายคุณไหลมากเกินไปให้ทำการเฝ้าดูเพื่อเรียนรู้แล้วคุณจะหยุดมันได้ตลอดไปจริงเหรอแล้วทำไมคนถึงนอนน้ำลายไหลมากพี่กวง
อืม
หรือถ้ามากเกินไปมันเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
คัดจมูก
อา
ความผิดปกติทางระบบประสาท
อืม
การแก้ไขการนอนน้ำลายไหลก็คือเปลี่ยนตำแหน่งการนอนหลับของคุณ
อือฮึ
ใช้อุปกรณ์ทางปากเพื่อหยุดน้ำลายไหล
อืม
ตรวจสอบสภาวะหยุดหายใจขณะหลับ
อืม
ยาของคุณไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอ่าบางคนทานยาไง
อืม อืมใช่ มันทำอืมใช่ๆ
มันมีผลจากยา เงยศีรษะขึ้นอาจจะช่วยได้
อาก็คือปรับอืม
อ่าก็โอเคหรือตรวจอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท
อืม อืม
นี่พูดเหมือนเรื่องตลกทั้งหมดแต่เรื่องจริงนะจ๊ะ
ใช่
มองข้ามไปได้เด้อ
อืม
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย เข้มข้นโดนใจ อร่อย คำไหนคำนั้น เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
ทุกวันอังคารเจอกันค่ะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มหลอนไปด้วยกันคุมโปงไปด้วยกันนะคะ สดๆ ทุกวันแบบนี้กับ อี เอฟ เอ็ม ของเรากับน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อย เข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้น อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากโจกพุง
อังคารคลุมโปง X
อุ๊ย เปิดไมค์ช้าไปนิดนึงชีวิตเปลี่ยนเลยใต้โต๊ะทำงานเจอกันกับคุณผู้ฟัง match คนที่ใช่ match งานที่ชอบด้วย เอ ไอ จาก JobsDB by Seek อร่อยถูกใจแมวต้องเนโกะอย่าลืมนะคะ โปรทุกโปรที่มานั่งคุยกับเรา เขาเป็นมืออาชีพที่เราฟังไว้เถอะ ล่าสุดที่ผ่านมาค่ะเมื่อวันจันทร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด ซี เอ็ม โอ C Level นะคะมานั่งคุยกับเราตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครลองฟังดูไปเรื่อยๆทุกวันจันทร์รายการเขาดีจริง
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร